มีเคสตัวอย่างครับหญิงอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับมาด้วยอาการตามัวมากๆครับแต่ว่าก็ใช้ชีวิตแบบความเคยชินนะครับไม่ได้เป็นปัญหาในชีวิตมากนะครับสายตาสั้นสูงถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เอียง สองร้อย อีกข้างหนึ่งก็สั้น ห้าร้อยห้าสิบ เอียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับทำแว่นล่าสุดเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ใช้ยาวมาเรื่อยๆ จนเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับแว่นหักแว่นพังก็ไม่ได้มาทำแว่นใหม่นะครับก็ใช้ชีวิตแบบตาเปล่าโดยที่ไม่ได้ใส่แว่นนะครับก็อาศัยความเคยชินเอาทีนี้ พอจะมาทำแว่นใหม่ปุ๊บเนี่ยเราวัดสายตาใหม่ได้ค่ามองไกลที่ชัดเจนแต่ปัญหาคือว่าอ่านหนังสือไม่ชัดด้วยวัยแค่ ยี่สิบหก ปี นะครับหลังจากที่วัดสายตาก็พบว่าอัตราการเพ่งของกล้ามเนื้อตานะครับการโฟกัสระยะใกล้เนี่ยทำได้ไม่ดีเลยวัดสายตายาวได้บวก หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับหรือบวกร้อยนั่นเองนะครับถ้าเทียบกันแล้วนะครับก็คือเทียบกับคนที่อายุ สี่สิบ ด้วยซ้ำนะครับถ้าเป็นสายตายาว หนึ่งร้อย ขนาดนี้นะครับอาการแบบนี้นะครับเรียกว่า accommodative insufficiency นะครับเกิดจากการที่กล้ามเนื้อตาภายในลูกตานี้นะครับไม่ได้ฟังก์ชันไม่ได้ทำงานนะครับหรือทำงานผิดปกตินั่นเองนะครับซึ่งอาการแบบนี้จะเกิดใน วัยที่อายุก่อน สี่สิบ นะครับเกิดได้ตั้งแต่เด็กเลยนะฮะเด็กวัยนักเรียนหรือไปจนถึงอายุ สี่สิบ เนี่ยเป็นได้นะครับแต่ว่าในเคสนี้เนี่ยเกิดจากการที่มีสายตาสั้นมากๆนะครับเอียงมากๆแต่ไม่ได้ใช้แว่นก็เลยทำให้กล้ามเนื้อตาเนี่ยไม่ได้ถูกใช้งานไม่มีการหดไม่มีการคลายตัวขาดความยืดหยุ่นนะครับ accommodative insufficiency นะครับหรือการเพ่งระยะใกล้ขาดประสิทธิภาพเพ่งระยะใกล้แล้วไม่ชัดเจอบ่อยมากๆนะครับในเคสแบบนี้นะครับจะเจอในทั้งในวัยเด็กวัยรุ่นวัยนักเรียนวัยทำงานนะครับหนึ่งในสาเหตุนั้นก็คือการที่มีค่าสายตานะครับแล้วไม่ยอมใส่แว่นหรือแว่นที่ใช้อยู่นะครับใส่ค่าสายตาที่ไม่ถูกต้องก็จะทำให้กล้ามเนื้อตาภายในลูกตานั้นทำงานฟังก์ชัน error ผิดพลาดหรือไม่ทำงานเลยก็เป็นได้นะครับอย่างเคสตัวอย่างนี้ ดังนั้นการจะวิเคราะห์การตรวจในระบบ accommodative นะครับจะต้องอาศัยความรู้องค์ความรู้ทางทัศนมาตรท่านใดที่มีปัญหาเหมือนอย่างที่ผมได้กล่าวมานะครับมาตรวจที่สาธิตวิชั่นแคร์ได้ครับเรามีนักทัศนมาตรไว้บริการตรวจวิเคราะห์สายตาให้ท่านครับ